กราฟิก เขาก็จะเป็นคนดีไซน์
ครับก็ เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จฮะ ถ่ายคลิปเสร็จนะครับ ก็ เมื่อวานก็ถ่ายอะไรอ่ะ เมื่อวานก็ นั่นแหละเมื่อวานก็ ปิดคลิปเมื่อวานเมื่อวานยัง แล้ววันนี้ก็มีอะไรบ้างวันนี้ก็มีอ่ากินข้าวเสร็จแล้วครับ ก็ ถ่ายรายการไอที่รีวิวไปนะรีวิวสีอะคริลิกเนาะ ไปนะฮะวันนี้ก็จะใช้สีอะคริลิกนะครับวาดรูปนะครับ ก็ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะว่าพรุ่งนี้ระบายสีจะเป็นยังไงนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ ของ vlog นี้เนาะ ก็วันนี้ก็ตื่นมาก็นั่นแหละครับ อาบน้ำแล้วมาถึงเรียนเลย ครับ แล้วก็ ยังไม่ได้กินข้าวครับไปกินข้าวก่อนนะครับ ไปเปิดไฟก่อน กินข้าวนะครับแล้วก็ไปกินข้าวกันครับ ครับ ก็วันนี้ก็ นอนทั้งวันเลยวันนี้เป็นวันหยุดนะก็พรุ่งนี้ก็ไปเรียนต่อนะครับ เอาแค่นั้นนะครับเจอกัน พรุ่งนี้ครับ
อุ้ยก็ เมื่อวานได้ถ่ายอะไรเปล่าอาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า ก็แบบ นอนอย่างเดียวเลยอะ มันก็นอนแต่อาจจะมีรูปมีรูปอยู่ว่าแบบ อ่าบางรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็จะ ทำอะไรแต่งเพลงแล้วก็จะเขียนซีรีส์นะครับ แล้วก็จะอาจจะถ่ายรายการนิดหน่อยนะฮะถ่ายรายการนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับเราก็จะแบบ โอเคทำอะไรที่เรา happy อย่างเงี้ย ใช่ครับ ก็ เจอกันครับ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำอะไรก่อนละกันนะครับ
ก็เสร็จเสร็จของก่อนแล้ว ถ่ายรายการนะครับถ่ายรายการไปถ่ายรายการก่อนครับ วองกันนะครับ อาทิตย์นี้แล้วก็ เมื่อวานนะครับได้ถ่ายรายการนะครับผม แพ้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ อ่าจะปิดวองกันนะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็ อาจจะเขียนเพลงนะฮะเขียนซีรีส์นะครับพอกินข้าวแล้วก็ ไปเขียนเพลงซีรีส์แล้วก็วาดรูปนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะปิด ปิด vlog กัน เลยนะครับผม ก็ เจอกันคลิปหน้าครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีกครับก็ vlog อยู่ในบ้าน ในคลิปหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะถ่ายนะถ้าทำอะไรอีกก็จะถ่ายนะครับผมแล้วก็ จะวันนี้ลาก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ
ก็ วันนี้ก็พี่เกียวเขียนเพลงไปเรียบร้อยแล้วถ่ายรายการ
เอ ที รีวิว เอ ที React ไปนะครับแล้วก็ถ่าย vlog ไปแล้วนะฮะนี่บางหลัง vlog อยู่นะฮะ อ่าแล้วก็ เพียงเท่านี้ครับก็ เดี๋ยวเขียนเพลงอีก ตอนนี้เมื่อกี้ต้องเขียนชื่อเพลงอยู่นะฮะก็อาจจะได้เขียนก็ได้เขียนนั่นแหละครับ ครับ